เส้นทางของผมอะครับต้องบอกว่ามันยากมากกว่าที่จะมาอยู่จุดนี้ได้ มาแข่ง TO BE NUMBER ONE Idol รุ่นที่ 10อะครับผมแข่งจนอยู่ใน week สุดท้ายเลยก็คืออยู่บนเวทีทุก week แต่ว่าก็ไม่ได้ติด 16 คน ใจมันรัก ต่อให้แข่งกี่เป็นร้อยเวที ถ้าผมต้องแพ้ผมก็ไม่หยุด มันต้องมีสักวันหนึ่งอะที่มันเป็นของผมอะ สวัสดีครับเวฟนะครับผมนายนวพลนาชงครับ ปัจจุบันเป็นนักร้องอยู่วงอรดีแบนด์ครับผม วงอรดีแบนด์นะครับผมก็เป็นวงดนตรีประเภทลูกทุ่งหมอลำครับผมหัวหน้าวงของเราเนี่ยก็คือพี่แอนอรดีเนี่ยครับผมก็เป็นนางเอกหมอลำมาก่อน ซึ่งทุกวันนี้ก็มีแฟนคลับเป็นเพลงมากมาย เราก็เล่นเหนือกลางอีสานใต้ไปหมดเลยครับ ทุกรูปแบบงานไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชหรือว่า งาน fest การทำงานของผมก็คือจะเป็นนักร้องลูกคู่ช่วยพี่ร้อง แล้วก็จะมีช่วงโชว์วัฒนธรรมอะไรในวงเราอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยเสริมๆกัน
โยกกันต่อในช่วงนี้จ้า
การทำงานอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำคนเดียว เราทำงานร่วมกันเป็นทีมครับ มีนักร้องอย่างเดียวไม่มีแดนเซอร์ ไม่มีนักดนตรี มันจะเรียกเป็นวงได้ไหม มันก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องเอื้ออำนวยต่อกัน แล้วก็รวมใจกันเป็นหนึ่ง เพราะว่ามันคือโชว์ของเรา แล้วเราก็ มีจุดประสงค์เดียวกัน คือเรามอบความสุขให้กับคนหน้าเวที เส้นทางของผมอะครับต้องบอกว่ามันยากมากกว่าที่จะมาอยู่จุดนี้ได้ คือผมเริ่มร้องเพลงตั้งแต่ม.2 เริ่มรับงาน สมัยนั้นก็จะมีแบบรถแห่อะไรเงี้ยครับตามบ้านนอกเนาะ อาศัยห้อยตามไปกับรุ่นพี่ในหมู่บ้านที่เขาเป็นนักร้องเขาก็ดึงเราไปร้องเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันมีงานอย่างนั้นแล้วมันหาเงินได้ ไม่ต้องขอเงินครอบครัวแถมยังเอาไปช่วยเหลือครอบครัวได้อีก จนวันหนึ่งมาแข่ง TO BE NUMBER ONE Idol รุ่นที่ 10อะครับผมก็แข่งจน อยู่ใน week สุดท้ายเลยก็คืออยู่บนเวทีทุก week แต่ว่าก็ไม่ได้ติด 16 คนสุดท้ายครับผม ไม่เฟลอะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าทุกการแข่งขันมันมีแพ้มีชนะอยู่แล้ว แล้วก็ใจ มันรักในเรื่องนี้ ผมไปแข่งเป็น10เวทีผมแพ้ตลอด แต่ผมก็ไม่หยุด มันต้องมีสักวันหนึ่งอะที่มันเป็นของผมอะแต่ถ้าวันนั้นอะผมตัดสินใจยอมแพ้อะแล้วภาพที่ผมมองตัวเองยืนอยู่บนเวทีเป็นศิลปินอะมันจะเกิดขึ้นได้ไงถ้าผมถอดใจไป เสร็จจากนั้นก็กลับไปเรียนตามปกติก็ทำงานเหมือนเดิมเราก็เอาความรู้ตรงนั้นไปต่อยอดพัฒนาตัวเองเพราะว่ามันเหมือนเป็น ใบเบิกทางให้กับเราแหละที่ดีเลยบอกเลยว่าได้อะไรหลายอย่างเพราะว่า จากการที่เข้าไปตอนแรกแทบจะแบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือเข้าไปเขาจะสอนเรื่องบุคลิกภาพเราก่อนบุคลิกภาพความรู้ EQ IQ แล้วก็ ในเรื่องของการร้องเพลงการร้องเพลงเนี่ยก็ได้ความรู้ตรงนั้นไปใช้แล้วก็จนถึงทุกวันนี้เลยครับ ก็ต้องยอมรับว่าตัวเองเลือกสายนี้แล้วเลือกที่จะทำตรงนี้แล้วแล้วก็ทุ่มเทพอมันเจอกับโอกาส ทุกๆอย่างไม่เคยปฏิเสธนี่แหละครับมันก็เป็นเหตุผลใหญ่ๆเลยที่ทำให้ผมเนี่ยได้เข้ามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่เคยปฏิเสธโอกาสแล้วก็พุ่งสุดตัว โครงการ TO BE NUMBER ONE นะครับผมโครงการตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มอบโอกาสให้กับเด็กและเยาวชน มันเป็นโอกาสหนึ่งเลยที่ทำให้เราได้รู้จักสังคมเพื่อนๆหรือว่าผู้ใหญ่ เราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มันก็จะทำให้เรามีความสุขแล้วเรายังไปสามารถ ช่วยเหลือเพื่อนที่เขาแบบอยู่ในเกณฑ์ที่เสี่ยงเราไปดึงเขากลับมาได้ด้วยนี่ก็คือโอกาส TO BE NUMBER ONE เนี่ยคือแทบจะทุกอย่าง สำหรับการให้โอกาส สิ่งที่อยากจะบอกเลยนะครับผม ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนไม่ว่าจะเรื่องอะไรใช้หลักการเดียวเลยคืออย่ายอมแพ้ถ้าใจเรารักอะ เส้นทางทุกเส้นทางมันไม่มีวันตันหรอก TO BE NUMBER ONE ก็บอกเลยว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเลยที่มีอะไรเยอะแยะมากๆลองไปดูแล้วมันก็จะมีโอกาสต่างๆนานาเข้ามาให้เราเยอะแยะมากมายแน่นอนขอเพียงคุณเปิดใจและลองเข้าไปดูครับ